DICKIES BIRD
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอย่างเช่นเคยนะกับช่อง DICKIES BIRD เองนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมากินกุ้งซีอิ๊วดองนะครับผม มีปลาแซลมอนด้วยนะครับ ปลาแซลมอนดองนะครับ แล้วก็ ปลาแซลมอนเปล่าๆนะครับผม เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับผม ซึ่ง3กล่องนี้นะครับ3กล่อง100บาทนะครับผม แต่ว่าจริงๆแล้วเขาขายกล่องละ40บาทนะครับ ที่งานพระประโทนนะครับผม ซึ่งอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับผม ก็เลยแบบขี่รถผ่านไปก็เลยแวะไปเดินเที่ยวแป๊บนึงนะครับ ก็เลยได้ พวกกุ้งดองอะไรนี้มานะครับผม มาเดี๋ยวเรามาเริ่ม inbox เอ้ยไม่ใช่ เริ่มแกะกันเลยดีกว่าครับ อันนี้จะเป็น แซลมอน ดองซีอิ๊วนะครับผมตัวนี้ น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแดงๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไร นี่เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับผม นี่ จะเป็นแบบนี้เลย โอ้ น่ากินมาก แล้วก็ อีกอันนึงนะครับผม ก็จะเป็นกุ้งดองซีอิ๊ว นี่ กุ้งดองซีอิ๊วนะครับผม
แล้วก็อย่างที่3นะครับก็จะเป็นปลาแซลมอนนะครับผมคือปลาแซลมอนนี้นะคือเขาไม่ได้ดองนะครับผมเป็นปลาแซลมอนสดๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป กินกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นเราก็ราดน้ำจิ้มก่อนนะครับผมมาคำแรก คือเนื้อปลาแซลมอนคือนุ่มๆเด้งๆคือแบบโคตรฟินเลยครับท่านผู้ชม ต่อไปเรามากินกุ้งดองกันนะครับกุ้งดองซีอิ๊ว นี่เราก็มาจิ้มน้ำจิ้มนะครับผมแล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเข้าไปในตัวกุ้งนะครับผมเราก็ อ้าปาก กุ้งนี่คือโคตรแน่นเลยครับเนื้อแล้วเราก็มาตามด้วยกระเทียมนะครับผมกินแบบกรุบกรุบกรอบๆนะครับผมกินฟินๆเลยตัวกล่องที่3นะครับก็จะเป็นแซลมอนสดๆนะครับผมซึ่งไม่ได้เป็นการดองซีอิ๊วหรือว่าอะไรนะครับผมแล้วเรามาจิ้มน้ำจิ้มนะครับแล้วก็ คือจะรู้สึกแบบสดๆนะครับผมแล้วแม่งโคตรฟินเลยซึ่งปลาแซลมอนเนี่ยคือไม่มีกลิ่นคาวเลยนะท่านผู้ชมมาบอกเลยว่ากินแล้วคือหยุดไม่ได้เลยท่านผู้ชมกินแบบเพลินมากเลยนะครับ กล่องแรกก็หมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปเราก็มาจัดกุ้งดองกันต่อนะครับบอกเลยว่าเนื้อกุ้งนี่คือแน่นมากเลยนะครับกินโคตรเพลินแล้วก็กรุบๆมากเลยนะครับกินจนแบบว่าจะหมดแล้วครับท่านผู้ชมคือเหลือชิ้นสุดท้าย ตามด้วยกล่องสุดท้ายนะครับผมปลาแซลมอนสดๆนะครับผมมาคำแรกโคตรดีเลยครับผมบอกเลยว่าไม่มีคาวเลยนะครับกินแม่งโคตรเพลินเลย คืออร่อยมากๆเลยท่านผู้ชมแล้วก็หมดไปแล้วนะครับท่านผู้ชมกับ3กล่องหมดโคตรเร็วเลยบอกกินโคตรเพลิน ใครที่สนใจนะครับ หรือผ่านไปทางนครปฐมครับที่งานวัดพระประโทนนะครับผมแวะไปลองชิมกันได้นะครับ3กล่อง100บาทนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผม